สวัสดี เธอชื่ออะไร เธอเป็นหมาทะเลเหรอ เธอชื่ออะไร ฮะ เธอชื่ออะไร ง่วงนอนเหรอ ตาแดง นอนสิ ในหาดแสงจันทร์เขาก็จะมีก้อนหินเป็นแนว กั้นคลื่น เป็นช่วงนะครับ แล้วก็ปล่อยให้น้ำเข้าแค่ตรงกลาง บริเวณนี้ให้เป็นโค้งเหมือนโค้งพระจันทร์นะครับ ตอนเช้าๆ ตอนนี้ก็ที่ผมมาวันนี้ตอนเช้าๆ ก็ยังไม่มีคนมาเที่ยวเลยนะครับ มีคนน้อยมากก็จะมี ส่วนมากก็จะคนท้องถิ่นพา ลูกๆมาเดินรับลมตอนเช้าพา สุนัขมาเดินเล่นนะครับ มีร้านค้าอยู่ร้านเดียวที่สามารถนั่งทานได้นะครับ บรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนเหมือนฝนจะตกมากเลย นี่ครับ อันนี้เป็นข้าวผัดปูนะครับ ในเมนูอยู่ที่50 บาทนะครับผม เป็นลาบหมู ส่วนอันนี้ไก่ซื้อมาจากร้านข้างทางนะครับ มาทานข้าวกันนะครับ ข้าวผัดปูก็อร่อยอยู่นะ ฝนมาแล้ว ฝนลงจริงๆด้วย นั่งไหนได้เนี่ย สำหรับหลายๆคนที่ชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องตามประสา Channel ให้ด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดสำหรับใครที่อยากจะให้ตามประสา Channel ไปเที่ยวที่ไหนก็เม้นใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผม หรือว่าอยากจะให้ช่องตามประสา Channel ไปที่ไหนบ้างไปทำกิจกรรมอะไรยังไงก็ฝากเพื่อนๆแนะนำแล้วก็คอมเมนต์ใต้คลิปให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ตามประสา Channel มาแบบคลิปสั้นๆนะครับผมฝนมาละเดี๋ยวเราต้องขยับขยายกันแล้ว แล้วเจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ